hamood มาแล้ว
มาเลยนะ
อืม
ถ้ามันร้องเพลง hamood นะมาแล้วมาแล้วเร็วเร็วเร็วมันเห็นไหม
เอา
มันมาไว
hamood habibi hamood hamood โอ้โอ้โอ้
hamood นั่นแหละ hamood ต้องรีบไป safe zone นี่นี่มันมีเวลาอยู่
safe zone ตรงไหนวะ
safe zone นั้นมันขายขายบ้าน นี่นี่ไปหมดเวลาแล้วสิบเจ็ด
โอ้
โอ้ย
อย่าเราแหละ hamood ก่อนนะนะ
เกมนี้ดัง
เดี๋ยวนี้
อืม
อย่าแหละไม่นะแล้วนะ hamood ไอบีตรงนี้นะ
ดัง อืม มันมีเยอะ
โอ้โอ้โอ้เพื่อน
เกมนี้ดัง
มาแล้วนั่นนะ
hamood hamood habibi hamood hamood habibi hamood habibi hamood
โอ้มีทัวมาเลยเนาะ
hamood habibi hamood.
ไปแล้ว
คุณ
โดดยาคนมันเยอะกันนะ
นี่นี่ safe zone
เอ้า
มองไม่เห็นนะพี่โม
คนมันเยอะใช่ไหม
อืม
โอ้ไม่ทันแล้วมั้ง
สิบห้าสิบสี่ไปตรงนี้ไม่ได้นี่ก็คือเลื่อนไปอย่ามาดูตรงนี้ได้นะพี่ไม้มาดูตรงนี้ได้ชั้นหนึ่งตรงนี้มันชั้นหนึ่งดูได้
อ้าวเพื่อนไม่ไปแล้วตายอ้าวเพื่อนตายแล้วว่ะ
hamood มา
โอ้
นั่นนั่นนั่น
hamood habibi hamood hamood habibi
โอ้โอ้
บีบี
ตัวทองคำเลยเนาะ
habibi
จะโดดอยู่นะไปเร็ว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 แปดวิแปดวิ
กี่วิอะ
นี่นี่มันมีนี่ safe zone ใกล้ถึงแล้ว
safe zone นี่เหรอบ้านนี่เหรอ
ไม่ใช่บ้านนี้บ้านเด้
อ๋อนี่เหรอ
อืม
อ๋อ
ฮะ
โอ้มีขนมกันเหรอ
อืมกินไม่ได้เสียตังค์
โอ้ไม่ทันแล้วแปดวิละไปแล้วอยู่นี่ก่อนโอ้นกมันเนาะ
นุกไปเกมนี้ดังโบเลีย
มาแล้ว
hamood
ทำอ่ะลูกโอ้โอ้
โอ้
hamood habibi hamood
มันมาที่หน้าเราเลยอ่ะ
hamood habibi hamood
ตอนนั้นจะเว้นติดกันแม่นำมา
hamood
มัน hamood มาอยู่หน้านี่เลย
แต่หน้านี่เลยเหรอหน้าเราเหรอ
อืม
โอ้โหโดดยา
เดินไปทีเดียวเลยมันมันมาไวยี่สิบแล้วยี่สิบเก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบหกสิบห้าสิบสี่
โอ้โหนี่โดดยาอ่ะชมพู่
อืมเกมนี้มันดังเนาะเก้าแปดเก้า
อุ้ยทัน
โอ้
เฮ้ย อามูเหมือนเด็กน้อยเลยเนาะ
hamood habibi hamood hamood habibi
โอ้คนละต้น
อันนี้อันนี้นับก็คือทำให้ทำมูดไป
hamood habibi hamood.
โอเคไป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 อันนี้เดินไปเฉยๆอันนี้เดินรอรอรอ
เอา รอนี่ก่อนนะ
อืม
โอ้อันนี้ยาเนาะ
อันนี้
ยาเนาะ เสียเวลากันโอ้นี่มุดนี่มาแล้ว
ยำมุดมา
โอ้ อุ้ย อุ้ย พี่วีแล้ววะ
อันนี้มันจะลอยไป
อืมเอ้า
hamood hamood habibi hamood
โอ้ คืออะไรอ่ะ
โอ้มันเป็นอามู
hamood habibi hamood hamood habibi hamood habibi hamood.
โอ้ ยานู่นเนาะ
อย่าเลยเกมนี้มันดังเรา เกมนี้มันดังพี่โม เบ็ดเลย
ยังเหลืออีก ไม่ไปแล้ว safe zone ทันอยู่นะทันไหม
ทันอยู่ทันอยู่
โอ้ไม่ทันแล้ววะ
เอาสิไม่ทันแล้ว safe zone
เร็ว
มันเร็วแล้วเทปมันมันหิว
อามูดเนาะ
อืม
อามูดมันกินอะไรวะ
มันกินเนื้อคนนั่นแหละ
<laughs> เนื้อคนใช่ไหม
hamood
อามูด
hamood
อุ้ยโอ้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 
hamood habibi
มันมาอยู่หน้าเราเหมือนพี่กัปตันเลย
hamood habibi hamood hamood habibi
นี่มีฮามูด อืมไปแล้วโอ้โอ้โอ้
เกมนี้มันดังนะพี่โมเลยโอ้
โอ้เพื่อนมันเยอะเนาะ
เกมนี้มันดังเราพี่โม
ไปแล้วไปแล้วโอ้เกือบหลวงเนาะ ตรงนี้ก็โดดยานหมดเนาะ
หาตรงนี้พีกัปตันแล่นแบบปิดตา
เอ้า
อ่ะอ่ะอ่ะ เวลา
ไม่ทันละ
หกห้า
ไม่ทันละ ดูเลยดิดูมันเลยดิ
ศูนย์
อามูดโอ้โอ้เอาโอ้เอาเพื่อนตายเลย
hamood habibi hamood hamood habibi hamood habibi hamood hamood habibi
โอ้ โอ้มีทัวเลยไหมเนาะ
habibi hamood.
อืม
อันนี้ไอ้
ใครวะ
ไอ้ไอ้ไอ้ เด็กไอ้ไอ้ไปพูดว่าไอ้เมียวไข่โล
โอ้ยอย่าดัง เออหน้าคนนี้สวยกัด
hamood hamood hamood
อุ้ย
hamood habibi hamood hamood habibi hamood
หน้าทองคำมัน
hamood hamood habibi hamood habibi hamood.
เราเริ่มเนาะ
รีบไปรีบไปเร็ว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  ตรงระยะ
อืมติดละขั้นอยู่นะ
เกมนี้มัน
เอ้า
อืมพี่มา ชมเกมนี้งานมาชมพู
กูจะพูดไปที่คนไหนน้องบ้าง
hamood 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 habibi hamood hamood habibi hamood habibi hamood hamood habibi hamood habibi hamood.
อยู่นี่นะ ไปแล้วบูบูท
ตอนนั้นไอ้เป๊ปเปอร์บอกว่าไอ้ไอ้เมียวเคย
อืม ตรงนี้ยายหลวงนะ อุ้ยเกือบหลวงเลยเมื่อกี้อุ้ยรอดแล้ว
มันก็ยาเนาะ
อืม เวทแล้วมาแล้ว โอ้อุ้ยเกือบไม่รอด
hamood habibi hamood hamood habibi hamood habibi hamood hamood habibi hamood habibi hamood.
ฮัมมูฮัมมี่
อุ้ยเดี๋ยวรอนี่ก่อน
นี่เนี่ยดูที่ช่องตรงนี้มัน
โอ้ตรงนี้ยะมา
นี่หายไงตายพี่ไม่เออพี่กัปตันเล่นแบบปิดตาอ่ะอ่ะอ่ะ
อืมอืมเกือบไม่พลาดแหละ อุ้ย
โอ้โห
อุ้ยมันมาแล้วชมพู่
อันนี้ต้องลอย
hamood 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 habibi hamood hamood habibi hamood habibi hamood.
ไอ้ไก่
โอ้ยตื่นเต้นไหม
อืมนุกอะเกมนี้ใช่ไหม
อืมนุกไหมอยากเล่นซ้ำไหมชมพู่
อืมนุก
โดดอย่างเงี้ยแหละไม่สนเลยนะ ไม่น่ากลัวเอ้า
เวลาอี
ไม่ทันอะ
เวลา
มันเต้น
จริงๆมันมีสามสามสามสิบแล้วก็ยี่สิบแค่นั้น
โอ้ยคนนู้นไม่ทันนะมั้ง โอ้คนเยอะเนาะ เอ้าปืนพวนอยู่เนาะอะ ไหนนะเดี๋ยวมันตายแน่นอนตัวเนี้ย เอา
hamood
เอา
hamood habibi hamood hamood habibi hamood habibi hamood hamood habibi hamood habibi hamood.
ไปแล้ว
หมดเวลาทันนะ ตุ้ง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 
ไปแล้ว
มันตุ้งตุ้งเลยนะน้อง
ตรงทง กับไอ้ฮาบูทอันนั้นน่ากลัว
ตุงตุง ตุงตุง
ลงตรงไม่ใจมีจริง
อืม
แต่ว่าฮาบูทเนี่ยมีจริง
มันครบไหม
ไม่ครบ
เหลือเวลาสามสองหนึ่ง
hamood hamood อุ้มเต้นหน้าเราเลย
hamood hamood habibi hamood hamood habibi
เกมนี้นี่
hamood habibi hamood
เหลือเชื่อนะ
โอ้
habibi
ใครตบเราอะตัวนี้
ตบมาฮาบูบูท ฮาบูบูทไปเลย
อ้าย
โอ้ยอุตส่าห์ขึ้นมาทางไกล
ไม่พื้นตั้งท่านอยู่ โอ้ติด ทีละนั้นอยู่นะ อุ้ย
สิบวิแล้ว
อุ้ยทัน
hamood
โอ้
อุ้ยไปด้วยทำหันไปนี่
hamood habibi hamood hamood habibi
เดินทำหมู บางทีเราอยู่
hamood habibi
จะประจำ
hamood hamood habibi hamood habibi hamood.
เอา ไปแล้ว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 โอ้หายไปแล้ว
อืม
โอ้ ตรงนี้อ่ะหมา
อืมอย่าแบบเหลือเชื่อเนาะ เวลาไม่ทันแล้วพี่โม